สวัสดีทุกคนครับแนทโตะ กระโดดเตะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปไปนานเลย คือแบบไม่ได้ลงคลิปไปนานเลยคือไม่ค่อยมีเวลาทุกคนแล้วก็วันนี้มันก็เป็นวันดีนะครับเพราะว่า โดนสั่งงานอีกแล้ว <laughs> ก็คือโดนสั่งงานอีกแล้วนะครับก็ ก็อะไรเดี๋ยว <laughs> แล้วเราไปเริ่มทำงานกันเลยดีกว่าทุกคนโอเค สวัสดีครับณัฐพลโดยพี่ลมนะครับเลขที่สิบสองแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจปวชสามทับสองครับก็ วันนี้นะครับเราก็จะทำอาหารให้ทุกคนดูกันนะครับนั่นก็คือไข่ตุ๋น <laughs> เปิดตัวมาอย่างดีทำไข่ตุ๋นโอเค ไข่ตุ๋นนะฮะก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะฮะก็จะมีถ้วยนะฮะตะเกียบนะฮะเอาไว้คนไข่ครับน้ำเปล่ารสดีฮะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับผม ที่ทำมันง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมไม่อยากจะพูด ตอกไข่นะครับ กินเยอะกินน้อยก็ตอกเข้าไปนะครับ คุณผมเนี่ย ขนมรสดีอร่อยชัวร์นะครับ อุ้ยซีอิ๊วขาวนะครับ เนี่ยครับหน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ครับทุกคน เฮ้ยอูมาไม่เงี้ย ต่อไปนะครับน้ำเปล่าน้ำเปล่านี้เราจะใส่อัตราส่วนคือ สองเท่านะครับของไข่ คนนะครับทุกคน อย่ายุ่งดิ จากนั้นนะฮะเราก็ไปนึ่งนะฮะจนกว่า น้องเขาจะเซ็ตตัวนะครับผม ค่อยง่ายได้ มองไม่เลยครับท่านผู้ชม ทุกคนครับเจอแล้วนะครับนี่ก็คือไข่ตุ๋นนะครับคือแบบพอทำไข่ตุ๋นเสร็จก็ กระแดะขึ้นมาเลยเด้งมากเหมือนพุดดิ้งมันเด้งเหมือนพุดดิ้งอะทุกคนดูเหมือนตูดอะเหมือนตูดเด็กคือ แทบจะหลุดออกมาจากถ้วยอันนี้เราก็มีผู้ชิมนะฮะก็เดี๋ยว คิมินาโตะ คิมินาโตะนะมัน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 
อืม โอ้ย คือแบบ
กินได้ไหม
โคตร โคตรอร่อยอะ
จริงไหมเนี่ย
จริงเลย
อ่ะฉีดยาปะเนี่ย
ทำไมอะ
ฉีดยาปะเนี่ยฉีดยาปะเนี่ยป้ายา
อร่อยมากเลยครับทุกคน
มีวาสนา มีวาสนานะฮะ
เออคนจะต้องให้คนทำชิมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมป้อนบ้างครับคราวนี้
ไม่แก่ไม่
คราวนี้เดี๋ยวผมป้อนบ้างครับเอาไว้ทำไมนะครับเดี๋ยวผมป้อนให้ครับคราวนี้
เอา ไม่เอา
อุ้ยอร่อยมาก
อร่อยทุกคน
ตัวเองทำเองนะตัวเองทำเองต้องเชียร์หน่อยสิกินเข้าไปละลายในปาก
อืม มันคือมันเป็นแบบเราใส่น้ำเยอะนิดหนึ่งทุกคนอันนี้ยอมรับเลยแต่ว่ามันจะออกแนวเป็นเต้าหู้ไข่ เอาจริงๆแต่ว่าเราอะ แค่ไม่ชอบ texture แบบนี้เฉยๆ แต่ว่าอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
เห็นไหมครับทุกคนก็ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนใครอยากทำตามก็อย่าเลยครับไปดูคลิปช่องคนอื่นเถอะนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นายด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์ด่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดอาจารย์ดูนะครับก็ อร่อยมากครับ